สวัสดีครับทุกคนต้อนรับสู่ช่องSOUKChannel วีนะครับ วันนี้เราจะพาเดินชมตลาดกันนะครับ ไปต่อครับทุกคน ไปต่อ เจอแล้วครับเจอเซเว่นแล้ว เซเว่นอันนี้ไปซื้อเลขกัน สนใจครับ62มีไหมครับ
62
เอาใบหนึ่งครับ แล้วก็6 61ครับ โอเคครับทุกคนเราก็ซื้อลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกัน นะครับทุกคน อาจจะได้ยินอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับทุกคน ทีนี้เราก็ไปเดินทางกลับบ้านกัน ชิวๆครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่ ชลบุรีครับนะครับทุกคน มาซื้อลอตเตอรี่ที่แรกว่าจะไปซื้อเสื้อผ้าครับทุกคน ก็เลย ไม่มีคอนเทนต์อะไรก็เลยพาไปซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวจะให้ดูนะครับทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าซื้อลอตเตอรี่อะไร ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันก่อน ทีนี้ค่อนข้างรถข้าง รถค่อนข้างต้องติดนะ รถค่อนข้างติดนะเพราะว่าแถวนี้มันมีโรงงาน มันใกล้โรงงานอุตสาหกรรมด้วยอะไรด้วยก็จะ ที่ผมกลัวมากที่สุดนี่ก็คือ อาจีน่าเขาอะ ก็ นะ สาวสวยว่ะ <laughs> นี่ก็จะถ่ายให้ดูเป็นคร่าวๆนะทุกคนนะ แล้วเราจะรอข้ามถนนก่อน โอ้ย คนก็เป็นเยอะ สวย สวย เรียบร้อยไปทุกคน ต่อ ทุกคน อันนี้ก็ ไม่มีคลิปอะไรทำนะก็จะน่าเบื่อกันนะทุกคนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆเนาะ เพิ่งหัดทำ YouTube นะก็ อ้อนวอนทุกคนนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่ต้องว่าเข้ามาดูก็ได้เขาฝากกดติดตามไว้ กำลังใจให้กันหน่อยก็ได้ครับไม่ต้องว่า ไม่ดูแล้วเลื่อนผ่านเลยขอ แบบว่า ให้ดูแบบ กดติดตามไว้เฉยก็ได้เป็นกำลังใจให้ไม่ต้องกดไลค์กดแชร์ก็ได้แต่ว่ากดติดตามไว้ครับทุกคน ก็จะได้มาทำคลิปให้รีวิวว่าการใช้ชีวิตที่เมืองไทยมันเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ ก็ ฝากช่องเล็กๆไปอ้อมอกอ้อมแขนทุกคนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยไม่ว่าจะเป็นคนลาวเนาะ อันนี้ว่าเป็นคนลาวมาใช้ชีวิตในเมืองไทยนี่มันเป็นยังไงนี่ยังไงเราก็ ให้ทุกคนแบบ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ก็ได้หรือว่ากดติดตามไว้ก็ได้ครับ ก็เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆเนาะ อันนี้ก็ ชิวๆนะทุกคน เดี๋ยวชิวๆ คือไม่มีรถไงขี่รถ มาซื้อลอตเตอรี่เกิดจะถึงวันที่1ไปซื้อรถขี่กัน เนาะ ก็ ฝากช่องเล็กๆอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะ อย่าเพิ่งน่าเบื่อกันนะครับผมก็ มาทำคลิปแบบเรื่อยๆ อาจจะเสียงดังหน่อยเพราะว่ายังไม่มีไมค์เนาะ เก็บตังค์ซื้อไมค์หลายสายอยู่ เนาะ ก็ นะ